สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมร่องรอยของอารยธรรมขอม ที่โรงเรียนบ้านทนง รัฐราชวิทยาค่ะ ร่องรอยอารยธรรมขอมแห่งนี้ชื่อว่าปราสาททนง อยู่ที่บ้านทนง ตำบลปราสาท อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งอยู่ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านทนงนั่นเองค่ะ ปราสาทบ้านปราสาท หรือปราสาททนง เป็นศาสนสถานตามแบบศิลปะขอม มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นอาคารขนาดใหญ่ ก่อสร้างด้วยอิฐปนดินทรายและศิลาแลงจำนวน2กลุ่ม ตั้งเรียงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตามลำดับคือ พลับพลาและปราสาทประธานพลับพลา ตั้งอยู่หน้าปราสาทประธาน ก่อด้วยอิฐศิลาแลงเป็นกำแพงหนา ล้อมพื้นที่ว่างไว้ตรงกลาง มีแผนผังเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 23 เมตร ยาว 31 เมตร มีบันไดขึ้นทางด้านหน้าและด้านหลัง ปราสาทประธาน ตั้งอยู่บนฐานก่อด้วยศิลาแลง ประกอบด้วยอาคารสำคัญ3หลังคือ ปรางประธานสำหรับประดิษฐานเทวรูป เทพเจ้าสูงสุดประจำปราสาท ตั้งอยู่กึ่งกลางแผนผัง โดยมีวิหารสำหรับคัมภีร์ทางศาสนา มีประตูเข้าออกด้านเดียว คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังเป็นประตูหลอก หลักฐานสำคัญที่พบระหว่างขุดแต่งคือ ทับหลังหินทรายคล้ายศิลปะขอมแบบปาปวน ราวกลางพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 สลักเป็นรูปเทพที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ เช่น ทับหลังสลักรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ทับหลังสลักเป็นรูปเทวดาประทับนั่งเหนือหน้าการเป็นต้น กำหนดอายุปราสาทอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ค่ะ ปราสาทหลังนี้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน ในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 118 ตอนที่ 33 งองู เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2544 ปัจจุบันสภาพปราสาทชำรุดมาก แม้จะมีการขุดแต่งแล้ว ก็ยังคงมีสภาพตามที่เห็นในภาพนะคะ และส่วนของการขุดแต่งบางส่วน ทับหลังต่างๆไม่มีให้ได้เห็นแล้ว สนามฟุตบอลของโรงเรียน ซึ่งเป็นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่เลยนะคะ อยู่ข้างๆระหว่างอาคารของโรงเรียนกับปราสาทนะคะ เมื่อก่อนเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ ทางโรงเรียนได้ถมเพื่อทำเป็นสนามฟุตบอลค่ะ และก็ได้เกิดกรณีพิพาทกับกรมศิลปากรในขณะนั้นด้วยนะคะ จากการที่บัวบุษบงได้เดินทางไปชมปราสาทหลายๆแห่งในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ก็พบว่าที่ปราสาททนงแห่งนี้เป็นปราสาทที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดที่พบเห็นมานะคะ ตัวปราสาทอยู่ภายในบริเวณของโรงเรียน และก็ล้อมรอบด้วยบ้านเรือนของประชาชนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพของปราสาททนง ที่นำมาฝากให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขออำลาทุกท่านไปด้วย ภาพความยิ่งใหญ่งดงาม อลังการของปราสาทบ้านทนงค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ